เครื่องมือที่ทุกคนควรมีนะครับในการที่จะตะลุยโลกโซเชียล
ครับ ฮะ
คุณมีกล้องทุกคนเรามีมือถือเนาะถ่ายรูปเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็ต้องตกแต่งภาพครับ
ใช่ครับ ใช่เลยฮะ
ภาพที่ได้จากมือถือเนี่ยบางทีมันก็อาจจะสีสันอาจจะ drop ลงไปนิดนึงอาจจะต้องการเร่งความสว่างสดใสหรือว่าเพิ่มเติมอะไรลงไปสักนิดหนึ่ง
อืม ครับ
แอปแต่งภาพที่ดีที่สุด
ฮะ
แล้วฟรีด้วย
นี่เลย
นะฮะอันนี้ชื่อ Snapseed
Snapseed
คุณไปดูแอปแต่งรูปตัวอื่นนะ
ครับ
จะไม่มีเครื่องมือเยอะเท่า Snapseed
โอ้
Snapseed นี่สามารถตีวงตรงที่บริเวณที่ต้องการแล้วแต่งเฉพาะตรงนั้นได้
ยอดเยี่ยมเลยนะฮะ
หรือว่าแต่งแสงเนี่ยแต่งเฉพาะสีเขียวแต่งเฉพาะสีฟ้าแต่งเฉพาะสีแดงในรูป
โอ้โฮ
เลือกเป็นโซนๆเป็นกรุ๊ปๆได้แล้วปรับละเอียดมาก
เนี่ย Google ถึงซื้อมาเลยนะ
Google ซื้อมาแล้วเอามาพัฒนาต่อแล้วให้ทุกคนใช้ฟรี
โอ้โฮ ใช้ฟรีด้วย
โอ้โหขอบพระคุณ Google มากๆนะฮะ
ช่างเป็นอะไรที่ดีมากนะครับ
ถ้าคุณต้องถ่ายรูปถ้าคุณต้องจัดการกับรูป
ครับ ฮะ
Snapseed ลงไว้เลย
Snapseed เลยนะฮะ
มีประโยชน์แน่นอน
โหลดซะตอนนี้
โหลดซะตอนนี้กับอันที่สอง Luma Fusion ครับ
Luma Fusion
มันดีจริงๆมันดีจริงๆยกเว้นว่าคุณใช้
ครับผม ฮะ
Android นะคุณใช้ตัวนี้ไม่ได้เพราะตัวนี้มันอยู่แต่บน iOS
โอ้ แพงไหมครับพี่หลำ
ตัวนี้เหรอครับ
ฮะ
ราคาปกติเนี่ย หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ
ครับ พันสองร้อยเก้าสิบ บาทเลย
ถ้าคุณใช้ iPad iPhone นะครับคุณลง
ฮะ
Luma Fusion แล้วมันตัดต่อคุณคุณดู
ยอดเยี่ยม
layer ดิดู layer โอ้โหยังยังกับเครื่องคอมอ่ะ
ดูดิ โอ้โฮ โอ้
ตัด
ดู
สี่ layer ซ้อนกันแล้วมีเสียงมีเอฟเฟกต์มีอะไรโอ้โหปรับแต่งใส่ย้อมสี
สุดยอดเลย
ใส่ไอ้ look up table ได้ด้วย
โอ้โฮ ง่ายเลยเนี่ย
โอ้โห
<coughs> อื้อฮือ
ไม่ธรรมดานะฮะซื้อไว้เถอะครับยังไงชาตินี้ได้ใช้แน่นอนครับ
ต้องลองใช้ดูนะฮะ
<laughs> ในชีวิตนี้คุณได้ใช้แน่นอน
ตัดต่อแค่ตัดต่อวิดีโอในครอบครัวก็เจ๋งแล้ว
ก็คุ้มแล้ว
คุ้มแล้วนะ
อ่า
ครับผม
นะเครื่องมืออีกตัวหนึ่งนะครับคือ
ครับ
Google Translate
นี่
อันนี้บางคนน่ะชอบไปหาแอปแบบช่วยแปลภาษาอะไรเงี้ยไปเจอแอปเสียเงินบ้างอะไรบ้างจริงๆ
เออ
Google Translate เนี่ยเป็นของฟรีและของดีมากๆมันมีมาให้คุณพร้อมบริการคุณอยู่แล้วอ่ะ
สะดวกด้วย นะฮะ จะแปลกี่ภาษาก็แปลไป
ใช่
เราไม่ใช่ว่าแปลจนตัวหนังสือที่ต้องป้อนนะ แปลจากรูปก็ได้
แปลจากรูปก็ได้แปลจากเว็บก็ได้
นะฮะ จากเว็บก็ได้ด้วย
อ่ะอย่างทุกวันนี้ผมอ่านข่าวเนี่ยบางทีเราอ่านข่าวภาษาฝรั่งเนี่ยบางทีเราอ่านแล้วเราไม่เข้าใจเนื้อความมันทั้งหมดเป็นศัพท์เฉพาะ
อาครับ ฮะ ครับ ฮะ
เราก็เอาทั้ง ยู อาร์ แอล นะมาแปะบน Google Translate เลยครับ
นี่เลย
แปลทั้งหน้าทั้งข่าวเลยทั้งหน้าเว็บเลย
ออกมาหมดเลยนะ
ออกมาเลยอ่านรู้เรื่องเลย
ลึกซึ้งเลยเดี๋ยวเกิดบางทีไปเจอข่าวภาษาแปลกๆที่เราไม่รู้
ใช่
เช่นเป็นภาษารัสเซียอย่างเงี้ย
โอ้โห
หนักเลยนะ ไม่ใช่ภาษา
งงเลย
คือแค่ตัวอักษรก็อ่านไม่ออกแล้ว
ใช่ฮะ
อย่างนี้เป็นต้นก็สามารถใช้ได้
นี่ฮะมีประโยชน์มากๆนะครับ
ครับ
Google Translate นะครับเจอฝรั่งก็กดปุ่ม transcribe เลยนะครับแล้วพูดพูดให้เขาพูดแล้วแปลให้เราฟัง
ครับ พูดเลย อ่า นี่เลย
แล้วเราก็พูดเป็นภาษาไทยแล้วก็ยื่นให้เขาฟัง
โต้ตอบกันไป
นี
น่ะอ่า
สุดยอดอ่ะปิดท้ายถ้าคุณมีความรู้ดีแล้วนะครับอย่าลืมแบ่งปันความรู้ให้คนอื่นด้วย
ครับ ครับผม
Teachable เป็นชุดทำอ่า
Teachable
คอร์สสอนเรียนออนไลน์ แบบง่ายๆ
อ๋อ <clears throat> ครับ
นะไม่ว่าคุณจะประสบความสำเร็จเรื่องอะไรก็แล้วแต่มีคนอยากศึกษาจากคุณครับคุณไปเปิดคอร์สออนไลน์เอาไว้แล้วก็ทำบทเรียนลงไปแล้วคนมาลงทะเบียนจ่ายเงินนะแล้วเขาก็มาเรียนจากคลิปวิดีโอคุณที่คุณทำไว้เป็นซีรีส์ซีรีส์
ครับ นี่ ครับ อ๋อ ครับ ยอดเยี่ยมเลย
นะครับ
อา
รับรองมันเป็นตัวสร้างรายได้ให้คุณนะฮะแล้วที่สำคัญคือคุณได้แบ่งปันคนอื่นนะ
อืม ครับ ถูกต้องเลยครับ
จะทำแบบราคาถูกๆเลยก็ได้หรือจะให้ฟรีเลยก็ได้นะ
<clears throat> อา อา
แล้วแต่
แล้วแต่เราเลยนะ
นะแต่ Teachable เป็นเครื่องมือที่ดีมากที่จะทำให้คุณสามารถแบ่งปันความรู้ให้คนอื่นได้ครับ
นี่
นะฮะทั้งหมดนี้คือเครื่องไม้เครื่องมือที่คุณต้องมีในเครื่องคุณครับ